มาต่ออีกสามจบ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสา สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ขออภัย พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสา สุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสา สุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ 9จบแล้วนะคะ แล้วมานั่งสมาธิกัน ก็คั่นไว้ เมื่อสวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิจบแล้วให้ทำจิตเป็นสมาธิสักครู่สัก5 ถึง 10 นาที จากนั้นจึงกล่าวบทสัพพี เพื่อขออำนาจบารมีเดชจากพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าสู่ตน เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยกำจัดภัยอันตรายทั้งปวง ให้เกิดสิ่งอันเป็นมงคลแก่ตน ครอบครัว ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก จากนั้นจึงกล่าวคำอธิษฐานแผ่บุญไปตามลำดับต่อไปนี้ นี่ค่ะ หนังสือเล่มนี้ที่ครูเคยอ่านนะคะ แล้วปัจจุบันครูก็อ่านซ้ำอีกแล้ว เขาดีมากนะคะ เขาให้เราบริหารเรื่องรายรับรายจ่าย เรื่องการบริหารเงินว่ามีเงินทุนแล้วไปทำอะไรอะไรต่อเงินจะได้งอกเงยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนคนสำเร็จที่เขาสอนเลยนะ ครูอะตื่นรู้ในเรื่องของการบริหารเงินจากสมุดเล่มนี้เหมือนเราต้องแบ่งเงินเป็นกองเป็นกองทั้งหมด60จานนี่ก็เรียนมาในช่อง YouTube นะก็ทำเหมือนกันนะ หลักๆอ่ะที่ครูได้เงินเหลือคือการออมทองเนาะถ้าใครที่คุณเก็บเงินไม่ได้อ่ะนะเวลาหาเงินได้ค่ะก็หลังจากหาเงินมาได้อ่ะก็ลองนั่งสมาธิดูค่ะ ให้จิตสงบ เงินมันจะเหลือ หรือสวดพระคาถาเงินล้าน เวลาสวดพระคาถาเงินล้านอ่ะ หาเงินมาได้มันจะเหลือ เพราะเราไม่อยากใช้ เพราะจิตเราอยู่กับบุญ เวลาเราซื้ออะไรอ่ะ มันจะเป็นคนที่แบบ แล้วแต่คนนะ แต่ตัวเราอ่ะจะคิดหน้าคิดหลังก่อน เราจะซื้อในสิ่งที่มันจำเป็นต่อชีวิตเราเท่านั้น เพราะว่าเราอ่ะเพิ่งเริ่ม